สวัสดีครับพี่น้องวันนี้จะพามาดูนะครับ สูบปลาเหมือนเดิมนะครับ สูบปลาเหมือนเดิมอยู่ในที่ สี่สิบสี่ไร่นะครับ ตรงนี้ ที่เข้าเจ้านะครับเพราะเป็นที่ของเจ้าของครับ ที่ของคนรวย นี่นะครับกว้างนะครับ
หลายชั่วโมงอยู่มั้ง ไปไหนตะเบีย
ตัวนี้เป็นบ่อปลานะครับ
รีบมารีบมาจะนอน
ปลาหลายนะครับปลายังหลายเลยแถวนี้ ปลาคอนี่จะซ้ำขาครับ
แล้วตอนน้ำแห้งแล้ว
<laughs> ตอนน้ำแห้งใจเรามาลงแต่เบียบ่มีหยังดอก
จำเอา
เออ อะไรไหน
ตะเบียถือมา
นะครับยก ยกสูบลงแล้วนะครับ
วางแล้ว
โอ้แดดยังร้อนเลยวะวันนี้ เนาะ
โอ้ยใหญ่ใหญ่แล้วเอามา
นึกว่าตะเบียเอารถไปใส่ยังเอาไปใส่สูบวะ ตะเบียเราก็มักแล้วตะเบียแนวเรามักเนาะ
เครื่องดู
ลุงตัวติดวันนั้นตะเบียติดสามรอบยัง <laughs> ยังบ่ติดอยู่ ลุงใส่ที่เดียวบุ่มเลย เออฝีมือบ่ถึงตะเบีย สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ มีน้ำมันบ่ลุง
อืม
โอ้ยบ่ได้สตาร์ทนานแล้วติดบ่เนาะ มีน้ำมันบ่เนาะ
โอ้ยมันหมดเลย
น้ำมันไปไหนล่ะ
รถเมล์
เดี๋ยวไปเอาครับ
เอารถไปจอดแล้วไปกินกันไอ้ปากท่อสายยางเราน่ะ
นั่นแหละ ขึ้นมามัน
แต่พอ แต่พอบอกมาเอาปลาซิวด้วยมัน
อ๋อใครได้มาปะซิว
เกียร์จับเอาตรงสูบ
เหรอ
น้ำมันโดดขึ้นมา
โอ้มันไข่นี่วะเนาะ
อืมปลาซิวไข่
ซิวไข่ไหม มันก็บ่ปานใดว่ากินมื้อเช้านี่ ตอนนั้นก็บ่ข้าวเด้ล่ะ
อืมครับ
แซ่บอยู่ เติมน้ำมันเรียบร้อยนะครับน้ำมันหมดเต็มถังเลยที่นี่ เต็มที่เลย เดี๋ยวลุงสตาร์ทเครื่องนะครับ บ่นานมั้งนี่แป๊บเดียวมั้งลุงเนาะมันจอดรอดหนึ่งเนาะ
เปิด ก๊อกน้ำมัน ปิดก๊อกน้ำมันได้บอก ปิดไว้ก๊อกน้ำมัน ก็ออกยก
ติดบ่ลุง ว่าไหนลุงติดเครื่องสตาร์ทที่เดียวติดเลย
ทำเอาน้ำมัน
โอนเบิ้งโอน โอ้
น้ำมันไม่ลง
ติดแล้วนะครับ
น้ำมันยังไม่ลง
มันยังไม่ลง
อืม ปิดก๊อกน้ำมันไว้น้ำมันไม่ลง
เออโอนใส่ที่เดียวติดเลย ไปบ่ครับ โอ้ไปอยู่ไปอยู่ โอ้ มันขี้เลียนอันเก่าดอกนี่เนาะ บ่ขี้เลียนนี่มันค่าสายเนาะเว้ย มันจะบ่ไหลย้อนกลับมานี่นะ ฮะ โอ้บ่ไหลย้อนหรอกวะมันต่ำกว่าอยู่ กี่ต้มไม่ทอนแล้ว เดี๋ยวมาค่อยดูกันนะครับว่าได้ยักตัว เดี๋ยวผมจะมาถ่ายตอนใน มาถ่ายตอนเก็บปลาให้ดูนะครับ บรรยากาศในที่ของเจ้านะครับ ไหลอยู่ลุงไหลอยู่ นึกว่าจะบ่ไหลเว้ย ไหลออกไปนนอยู่อะ
ไหลเลย
ไหลอยู่ครับ
ไปโน่นแล้ว
ตอนนึกนึกว่าสิย้อนกลับมานะ มาดูปลาที่สูบได้ว่านะครับ
โอ้นถือนี่นะ
ปลาที่สูบได้นะครับนี่
ล้างถังก่อนอุ่น
ปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่ครับแล้วก็เมื่อกี้ตัวครับมันบ่อหน่อยครับตัวนี้
ปลาหมอพร้อมปลาเข็งพร้อม
ไปเข็งน้ำนะครับปลาคอไปเข็งน้ำ โอ้ยนะครับคนที่สูบนะครับนี่ คนที่จับโอ้
แล้วเอาไปปลาเข็งไป
ฮะ
นี่เอาปลาเข็งไป
อย่าลองเล่าบ่วะบ่แน่ใจ
โทรถามตัว
มีตัวไอ้ไอ้อ้นพอได้กินอยู่มั้งเฮ้ยอ้นครับ
เอามา ไอ้อ้นเอาไว้เนี่ย
เดี๋ยวถามยี่ลองมาก็ได้ว่าเราเอาบ่วะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ได้บ่หลายนะครับประมาณสองสี่ห้าโลมั้งนี่เนาะ